มีคำถามจากทางบ้านนะคะเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะคะเพราะว่าถ้าไปดูแล้วค่ะก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยล่าสุดการประกาศตัวเลข GDP เมื่อไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะเป็นประเทศเดียวเลยนะคะที่ยังมีการขยายตัวอยู่แล้วก็ขยายตัวได้ถึง 3.2% ด้วยนะคะรวมไปถึงปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับโควิด -19 นะคะก็มีการคลี่คลายลงทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เกิดการฟื้นตัวที่ดีขึ้นวันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับพี่เสกกันนะคะว่ามีมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนในจีนอย่างไรบ้างค่ะสวัสดีค่ะพี่เสก
สวัสดีครับออม
เรามีคำถามจากนักลงทุนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นจีนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหลังจากโควิดมันคลี่คลายไปแล้วมีการคลายล็อกดาวน์จีนแล้วก็จะเห็นว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยค่ะของจีนเขากลับมาขยายตัวได้ดีเลยทีเดียวนะคะพี่เสกถ้าอยากจะให้พี่เสกอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดจีนพี่เสกมีมุมมองยังไงบ้างคะ
ถ้าเราพูดถึงเศรษฐกิจจีนนะครับเราก็จะมองภาพในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการอุปโภคบริโภคในประเทศจีนเป็นหลักนะครับเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันมีข้อดีหรือว่ามันมีกลไกสำคัญก็คือว่าจีนเป็นมีขนาดใหญ่ครับน้องออมจีนใหญ่มากๆในแง่ของประชากรพื้นที่นะครับขนาดเศรษฐกิจหรือขนาดธุรกิจหรือว่าแม้ในเรื่องของการลงทุนเองตัว Market Cap หรือขนาดของตลาดทุนของเขานะครับคือทางเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นเนี่ยมีความใหญ่มาก
ค่ะ
เราลองนึกภาพนะครับว่าหลังจากที่โควิดของจีนเนี่ยเริ่มคลี่คลายเป็นเจ้าแรกๆถูกไหมครับแล้วก็การควบคุมการระบาดในระลอก2ที่มีข่าวก่อนหน้านี้อยู่ช่วงหนึ่งจำได้ไหมครับที่ตลาดเซี่ยงไฮ้เนี่ยเราก็พบว่ามีการควบคุมได้อย่างรวดเร็วนะครับต่างจากหลายๆประเทศที่เราเห็นข่าวกันอยู่ช่วงนี้ทุกวันนี้ว่าระลอก2เนี่ยมีความรุนแรงและมีการขยายตัวของเชื้อการแพร่ที่รวดเร็วกว่า
ค่ะ ค่ะ
จีนก็เอาอยู่ครับพอเอาอยู่เสร็จกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆมันก็ค่อยๆกลับมาตัวภาครัฐเองนะครับเขาก็มีการกระตุ้นนะครับมีนโยบายต่างๆที่ผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการสินเชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้กิจกรรมการบริโภคอุปโภคของประชากรการดำเนินธุรกิจมันกลับมาได้นะครับเพราะหลายๆบริษัทกลับมาได้ทำธุรกิจได้กลับมาใกล้เคียงกับของเดิมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือผมไม่คิดว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ 100% หรอกแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อเทียบกับหลายๆประเทศแล้วมันก็ดีกว่านะครับเมื่อมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจมีการจับจ่ายใช้สอยมีการทำงานมันก็มีการจ้างงานนะครับมันก็จะเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องไปที่ทำให้เศรษฐกิจจีนกลับมาหมุนได้ เราจะพบว่ารายงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประเทศจีนมี อัตราของ GDP นะครับตัวเลข GDP ที่ประกาศมาในช่วงเดียวกันเมื่อเทียบกับหลายประเทศที่ยังติดลบอยู่ในจีนเขาก็กลับมาเป็นบวกได้แล้วครับ
ก็คือในไตรมาส 2 ที่ผ่านมาจีนก็ขยายตัวไป 3.2% ตรงนี้ก็เป็นเหมือนตัวสะท้อนอย่างหนึ่งที่เป็นดัชนีชี้วัดว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมีการขยายตัวได้
ครับคือเรียกได้ว่ามันค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาแม้ว่ามันจะยังไม่เท่าของเดิมแต่เมื่อเราเทียบกับหลายๆประเทศแล้วเราถือว่าโอเคเลยครับ
ยังเดินได้อยู่ ค่ะคราวนี้มาดูที่ประเด็นเรื่องของการค้ากันบ้างเรื่องความขัดแย้งกับสหรัฐนะคะพี่เสกเพราะว่าถ้าจะดูเนี่ยมันมีข่าวมามันไม่ใช่แค่สงครามทางการค้าแล้วตอนนี้มันลุกลามไปยังสงครามเรื่องเทคโนโลยีแล้วนะคะ
คือมันก็เป็นเรื่องของการชิงความเป็นเบอร์หนึ่งแหละ มันก็จะเอาประเด็นต่างๆมาเป็นเงื่อนไขในการอ้างในการโจมตีกันนะครับเราก็ทรงทราบกันดีในประเด็นพวกนี้
ใช่ ค่ะ
ทีนี้มองในมุม scope ของเราเรื่องของการลงทุนบ้าง โอเค สงครามการค้าเนี่ยย่อมจะกระทบต่อตลาดทุนนะครับ ตลาดทุนของจีนเพราะว่าหุ้นต่างๆที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาหรือในจีนเองเพราะจีนก็มีการส่งออก แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปตะวันทางยุโรปหรือทางอเมริกาหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ย มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
การนำเข้าสินค้า การซื้อสินค้ามันก็น้อยลงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย จำนวนประชากรของจีนการอุปโภคบริโภคนี่แหละเป็นตัวสำคัญที่จะช่วย
ก็คือการบริโภคในประเทศนี่แหละจะเป็นตัว
นะครับ
drive เศรษฐกิจไป
ใช่ใช่ครับประชากรจีนเยอะนะครับออม
ค่ะ
1,400 กว่าล้านคนนะครับอันนี้เนี่ยแค่เขาหมุนอยู่ในประเทศเนี่ยซึ่งเป็นตัวเป็นจักรสำคัญที่จะทำให้ GDP มันต่อเนื่องได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญแล้วในขณะที่หลาย ๆ ประเทศที่ยังเจอเผชิญปัญหาโควิดอยู่นะครับการอุปโภคบริโภคหรือตัว consumption นี่มันหายไปเลยอย่างที่เราทราบกันดี
ค่ะ
นะครับมันก็เหลือกลไกสำคัญก็คือภาครัฐตัว government ในการจับจ่ายใช้สอยของภาครัฐนโยบายต่างๆ ในการอัดเงินในการ spend ต่างๆเนี่ยเราก็จะพบว่าทุกคนต้องมาใช้เครื่องมือตัวนี้ในการรักษาค่าที่เรียกว่า GDP แต่จีนเองเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับพวกนี้น้อยลง
ค่ะ
ทั้งๆที่ตัวเขาก็ strong นะในแง่เขาก็ strong เมื่อเทียบกับคนอื่นเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนของการทำธุรกิจในมุมอื่นมากขึ้นมากกว่าเรื่องค่าตัวเลขที่จะเป็น คล้ายๆกับเป็นตัว technical point ตัวเดียวครับ
ค่ะพี่เสกคราวนี้มาดูในเรื่องของการลงทุนในกองทุนจีนของกองทุนบัวหลวงบ้างเพราะของเราเองก็จะมีกองที่ชื่อว่า B จีน EQ นะคะการลงทุนในกองทุนB จีน EQ เนี่ยมันนโยบายในเรื่องของการลงทุนมันเป็นยังไงบ้างมันจะแตกต่างจาก กลุ่มกองทุนอื่นๆไหม
คือกองทุนที่ลงทุนในจีนทุกวันนี้ในบ้านเรามีเยอะนะครับ แล้วก็จะมีเลือกว่าอาจจะลงตลาด A share ลงตลาด H share A share คือตลาดเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นนะครับในประเทศใน
ค่ะ
mainland ของเขาเลย ถ้าเป็น H share คือหุ้นจีนที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีหุ้นจีนบางกลุ่มที่ไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดอเมริกานะครับ พวกหุ้นเทคโนโลยีต่างๆที่ไปจดอยู่ใน NASDAQ พวกนี้ อย่างของบ้านเราเออโทษกองทุนของเรานะครับคือ B จีน EQ เนี่ยเราลงทุนแบบ all China all China คืออะไรคือ
อา
ฉันเอาหมดอ่ะ คือเราเลือกหมดเลยแล้วเราจัดสัดส่วนแล้วอะไรดีเราให้น้ำหนักกับตรงนั้น ถามว่าแล้วเราให้น้ำหนักกับอะไรเยอะที่สุด ตอนนี้เราให้น้ำหนักกับ A share นะครับตลาดภายในแต่ไม่ได้หมายถึงว่าตลาดอื่นไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้กลไกสำคัญที่มันจะเคลื่อนไหวได้นะครับของเศรษฐกิจจีนมันภายในประเทศที่เราเล่ากันมาตั้งแต่ตอนต้นเทปว่ามันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
consumption หรือการบริโภคภายในของจีนนะครับจำนวนบริษัทจำนวน market cap จำนวนอะไรต่างๆการลงทุนของจีนที่เป็นผู้ลงทุนรายย่อยในประเทศเขาเองเนี่ย มันก็ดูดีไปหมดนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆหลายๆตลาด
ค่ะ
หมายถึงว่าการลงทุนนอกประเทศจีนนะครับหลายๆอย่างแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งพวก ตลาดอื่นๆอย่างเช่นหุ้นจีนที่ไปจดทะเบียนอยู่ในอเมริกานะครับหลายๆบริษัทก็เป็นบริษัทที่ดีไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อย่างอาลีบาบาหรือ Tencent อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นส่วนที่เราสนใจตลาดฮ่องกงเองเราก็มีการไปลงทุนคือ อธิบายในเรื่องของการลงทุนในจีนนิดนึงการลงทุนในจีนเนี่ย ประเทศจีนเขาค่อนข้างควบคุมเงินของต่างชาติที่เข้าไปลงทุนในบ้านเขา
ค่ะ
สมัยก่อนคนที่อยากลงทุนในตลาดหุ้นจีนเนี่ยส่วนใหญ่ จะไปลงทุนที่ตลาดฮ่องกงคือหุ้นจีนที่ไป list อยู่ในฮ่องกงหรือเรียกว่า
เทรดผ่านฮ่องกง ค่ะ ค่ะ
H share เพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นตลาดใหญ่ที่มีเม็ดเงินฝรั่งค่อนข้างเยอะนะครับแต่ธุรกิจที่ไป
ค่ะ
list อยู่ใน H share เนี่ยหลายๆธุรกิจก็เป็น เรียกว่าเป็น Old China ก็เป็นธุรกิจจีน
Old Economy ใช่ไหมคะ
เป็น Old Economy คือ Old China Old China แบบเก่าทางที่เป็น New China เนี่ยก็จะเป็นอย่างเช่นบริษัทเทคโนโลยีนะครับอย่างที่จดทะเบียนอยู่ในอเมริกาอย่างที่บอกเนี่ยเราก็มีการให้น้ำหนักกับตรงนั้นแล้วก็มีอีกหลายๆบริษัทเลยครับที่จดทะเบียนอยู่ในตัว A share เองนะครับหลายๆบริษัทที่เป็นน้ำหนักของหุ้นเทคโนโลยีในจีนเนี่ยก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคนี่แหละแต่ว่ามีการเติบโตมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการทำธุรกิจต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นเป้าหมายที่เราจะทำให้เราเลือกหุ้นที่มีอยู่จำนวนมากใน A share แล้วมาลงทุนนะครับเราให้น้ำหนักกับตรงนั้นเพราะว่า กลไกใหญ่ คือเศรษฐกิจมันจะเดินได้ด้วย A share เป็นหลักนะครับแล้วเราก็เลือกตรงนั้นแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งในส่วนอื่นๆครับ
ค่ะ ค่ะพี่เสกด้วยกองทุนนี้มันมีลักษณะเฉพาะก็คือเรามี part ที่เราลงทุนเองด้วยและเราก็มีพันธมิตรหรือมี partner ในการลงทุนที่เป็นกอง Master Fund ด้วยอยากให้พี่เสกอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึง
คือกองนี้นะครับต้องเรียนว่าเราไม่ได้เป็น feeder fund เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มี master fund ที่เราไปลงทุน
อาค่ะ
นะครับแต่ว่าเราใช้วิธีการลงทุนแบบมี outsource fund manager คือเราเลือก partner ที่เป็นคนที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ซึ่งเราก็เลือก
อ๋อ
Allianz เขามานะครับแล้วเขาก็มีกองของเขาหลักๆเนี่ยกองนี้เราลงทุนอยู่ในกองของเขา2กองก็คือ Allianz All China นะครับตามธีมที่เราเล่ากันมาตั้งแต่ต้นแล้วเราบอกว่าเราให้น้ำหนัก
ค่ะ
A share เราก็มีลงในส่วนที่เป็น Allianz A share เพิ่ม
อาค่ะ
ใน All China ก็มี A share อยู่แล้วแล้วเราก็ลงที่เป็น A share ด้วยแสดงว่าเราก็ weight เราให้น้ำหนักกับ A share เยอะในขณะเดียวกันเนื่องจากกองนี้มันไม่ได้บังคับเลยว่าเราต้องลงกองใดกองหนึ่งหรือลงกองเท่านั้นเราก็บอกว่าเราชอบหุ้นตัวไหน
อา
เราเห็นประโยชน์ของหุ้นตัวไหนเราเห็นแนวทางหรือเห็นเทรนด์อนาคตของหุ้นตัวไหนเนี่ย เราก็ ลงทุนเพิ่มได้นะครับเดิมในกองหลักอาจจะไม่มีหรือว่ามีแต่อยู่ในสัดส่วนที่เรารู้สึกว่าน้อยไปอ่ะเราอยากให้กอง
ค่ะ
B จีนของเรามีน้ำหนักในหุ้นตัวนี้มากขึ้นเราก็เวทน้ำหนัก เราก็ซื้อหุ้นตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นกองนี้
อืมค่ะ
จะมีความหลากหลายเราจะเห็นว่าหุ้นที่เราซื้อก็จะเป็นหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในอเมริกาหลายๆตัวหุ้นจีนนะครับที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดฝั่งนู้นเนี่ยที่กำลังโดดเด่นในเรื่องเทคโนโลยีอย่างเงี้ยเราก็ซื้อหุ้นกลุ่มนี้
พี่เสกคะแล้วในกรณีที่ MSCI อะค่ะเขาเอาA share เข้ามาคำนวณเพิ่มมากขึ้นให้น้ำหนักมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลในเรื่องของความเชื่อมั่นในการลงทุนในหุ้นในตลาด A share ด้วยหรือเปล่าคะ
มีผลครับมีผลต้องเล่าภาพนี้ก่อนเมื่อกี้เราอธิบายให้ฟังว่าแต่ก่อนในจีนเขาคุมไม่ให้ฝรั่งเข้ามาในลงทุนในบ้านเขาโดยตรงใช่ไหมก็ไป H share กันแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาก็เปิดมากขึ้นนะครับนโยบายเขาก็เสรีมากขึ้นเขาก็ฝรั่งก็ค่อยๆเข้ามาลงทุนในตลาด
ค่ะ
A share มากขึ้นจะผ่านกลไกหรือเครื่องมืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าสัดส่วนที่ฝรั่งเข้ามาลงทุนเมื่อเทียบกับขนาดของตลาดจีน
อืมค่ะ
นะครับเมื่อเทียบกับขนาดจีนตลาดจีนเนี่ยถ้าเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยตลาดจีนใหญ่มากนะครับประมาณ 10% แต่ปรากฏว่า หุ้นจีนที่อยู่ในมือของเขาถ้าเขาจะลงทุนทั่วโลกเงี้ยหุ้นจีนที่อยู่ในมือเขาเขายังน้อยอยู่เลย
อืมค่ะ
นะครับเขายังน้อยอยู่เลย MSCI ที่น้องออมถามมันก็คือดัชนีที่มีการคำนวณว่าตามสัดส่วน Market Cap แต่ละประเทศและหลายๆกองทุนที่เป็นไม่ว่าจะเป็น ETF หรือเป็น Index หรือกองทุนไหนที่เอา MSCI มาเป็นเกณฑ์หรือว่ามาเป็น Standard ในการเลือกสัดส่วนหุ้นลงทุนพวกนี้เขาก็จะลงทุนตาม MSCI
ค่ะ
แต่เดิม MSCI มีน้อยมากมีจีนน้อยมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ควรจะเป็นถ้าเทียบโดย
อืม ค่ะ
Market Cap หรือขนาดเศรษฐกิจที่วัดจาก GDP จีนเทียบกับ GDP โลกเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าฝรั่งมีหุ้นน้อยนะครับ MSCI ก็ยังน้อยอยู่ MSCI ก็ต้องโตไปให้ทัน Market Cap แต่ถ้า Market Cap โดยเปรียบเทียบมันก็ต้องโตให้มันสะท้อนกับ GDP หรือว่าขนาดเศรษฐกิจที่แท้จริงจะวัดด้วยอะไรก็ตามของโลกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเรื่องการเติบโตว่าจีนมันจะต้องมีการลงทุนหรือเพิ่มน้ำหนักหุ้นจีนขึ้นไปอีกเยอะแม้ว่าที่ผ่านมาเรามีการพูดแล้วเราก็
ค่ะ
มองจีนในเชิงบวกกันมาพักใหญ่แล้วหลายคนก็เริ่มกังวลว่ามันหุ้นมันจะแรงไปไหมอะไรไปไหมแต่ถ้าเราดูในแง่ของกลไกทางการเงินหรือว่าเทคนิคทางการเงินที่มันจะต้องมีการเพิ่มสัดส่วนหรือการลงทุนตามสัดส่วน MSCI เพราะ MSCI จะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพื่อให้ทัน Market Cap อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพบว่าถ้าหุ้นมันลงมาแรงๆเราก็มีความเชื่อว่ามันจะมีคนเก็บ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อนะครับเพราะว่าในแง่ที่ว่าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจดีก่อนเศรษฐกิจดีแน่ๆเศรษฐกิจจีนไปได้เมื่อเทียบกับโลกถ้าของไปได้ของมันดีมันก็ต้องมีคนสนใจมีคนสนใจถ้าถือยังสัดส่วนน้อยเขาก็ต้องเพิ่มสัดส่วน
ค่ะ
ถ้าราคามันลงมาเขาก็ต้องเข้าไปเก็บ
อา
ในราคาที่เขาลงมาเขาจะไม่ผลีผลามไล่เก็บหรอกครับบางคนก็ฟังดูแล้วบอกว่าเอ้ยอย่างนี้ทำไมหุ้นจีนมันไม่พุ่งไปเลยล่ะใครจะมาเก็บแพงๆ ถูกไหมใครจะมาเก็บแพงๆเขาก็รอจังหวะค่อยๆทำไปในระยะยาวเช่นเดียวกัน
จริงค่ะ
แต่จีนก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นขาบวกอยู่อย่างเดียวนะครับประเด็นแรกที่ออมทักมาในเรื่องของ ประเด็นระหว่างอเมริกาสงครามการค้าหรืออะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะเป็นตัวกดดันตัวเปลี่ยนแปลงอยู่แต่จีนเองเขาก็
อืมค่ะ
พวกนี้มันก็เป็นการดำเนินนโยบายที่เรียกว่า เรียกว่าแก้เกมกันนะครับเรียกว่าแก้ไขปัญหากันนะครับสมมุติว่าเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับ จะผลกระทบกับหุ้นจีนที่จดทะเบียนที่นู่นใช่ไหมครับเขาก็จะมีการทำ dual list อย่างหุ้นจีนบางตัวใหญ่ๆก็มาเริ่มมาจดทะเบียนคือซื้อขายในตลาดฝั่งเอเชียเพิ่มเติมแล้ว
ค่ะก็อย่างที่ล่าสุดก็เราก็จะเห็นข่าวนะคะก็มีตลาดหุ้น tech ใหญ่ๆที่ก็มาจดในฝั่งเอเชียเองเยอะเหมือนกันนะคะเป็น Dual List ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือจดฝั่งนู้นแล้วแล้วก็มาจดฝั่งนี้ให้ฝั่งนี้ซื้อขายด้วยก็เป็นการเพิ่มสินทรัพย์หรือว่าเพิ่ม product ดีๆให้ฝั่งนี้ก็ทำให้ฝั่งนี้มีความคึกคักขึ้นไปอีกครับ
ฝากทิ้งท้ายแล้วพี่เสกถ้านักลงทุนเขาจะต้องลงทุนในกองทุนหุ้นจีนเองตลาดจีนเนี่ยนะคะพอร์ตสัดส่วนเขาควรจะมีเก็บติดพอร์ตไว้บ้างมากขนาดไหนคะพี่เสก
คือถามว่าต้องเก็บไว้แค่ไหนมันแล้วแต่บุคคลเนาะมันแล้วแต่บุคคลในการตอบสัดส่วนหุ้นตราสารหนี้อะไรก็ว่ากันไปแต่พูดในแง่หนึ่งว่าควรจะมีไหมควรจะมีนะครับเพราะในแง่ของหุ้นเดี๋ยวนี้มันเชื่อมกันไปทั่วโลกแล้วหุ้นจีนเศรษฐกิจดีเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศแม้แต่ในประเทศไทยเองก็เหอะ อย่างเงี้ยการมีหุ้นจีนไว้ในพอร์ตดีแน่นอนแต่ถามว่ามีมากแค่ไหนยังไงก็ตามการลงทุนในจีนยังมีความผันผวนเนื่องจากตลาดหุ้นจีน
ค่ะ
A share เนี่ยรายย่อยเยอะนะครับมันก็จะมีความผันผวนระดับหนึ่งแต่
ค่ะ มี retail 80% เลยนะพี่เสก
ใช่ใช่ retail ตอนนี้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าในแง่ของการมี retail ที่ดีนั่นหมายถึงว่ามันมีการกระจายตัวเยอะนะครับมันจะไม่ตลาดจะไม่ถูก
ค่ะ
control โดย fund flow ของเงินฝรั่งสักเท่าไหร่มันก็เป็นข้อดีที่ข้อเสียที่ต้องชั่งน้ำหนักกันนะครับอีกข้อหนึ่งคือสงครามการค้ายังจะต้องเกิดนะครับมีแน่นอนละฝั่งอเมริกาเราก็เห็นอยู่ว่าเขาไม่แม้ว่าจะเลือกตั้งประธานาธิบดีเร็วๆนี้จะเปลี่ยนคนไม่เปลี่ยนคนผลพวกนี้มันก็ยังต้องเกิดขึ้นอยู่
อืมค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่าของดีเหมาะลงทุนแต่ต้องกระจายต้องแบ่งสัดส่วนให้เหมาะอย่าลงเยอะเกินไป
ค่ะ
นะครับเนื่องจากผลกระทบของตลาดหุ้นจีนมันอาจจะถูกเอฟเฟกจากเรื่องนโยบายการแข่งขันพวกนี้ตลาดมีความผันผวนอยากลงได้ลงยาวนะครับเงินต้องเย็นจริงๆครับน้องออมแล้วก็ลงอาจจะอยู่ในสัดส่วนที่เราคิดว่าพอเหมาะ 10 20 30% อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วครับ
ค่ะขอบคุณพี่เสกมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจจะลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขานะคะรวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยค่ะ